สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำรวมถึงมุมมองทางเทคนิคนะครับมาฝากกันเป็นประจำทุกวันวันนี้อังคารที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับคลิปนี้ผมจะพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางคุณวิโรสินีกันว่าก่อนที่จะถึงการประชุมเฟดในช่วงดึกๆของคืนวันพุธนะครับราคาทองคำเองจะมีทิศทางแนวโน้มเคลื่อนไหวไปลักษณะใดได้บ้างนะครับแล้วก็หากเฟดมีมติออกมาจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทองคำจะเคลื่อนไหวในลักษณะใดได้บ้างเพื่อจะได้เอาข้อมูลไปวางแผนในการลงทุนกันนะครับพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมกระแสปรับเฟดปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหลังมาแรงมากเลยครับคุณวิโรสินี
อืม น่าจะเป็นการดูจากราคาทองไม่ย่อเนาะ พอไม่ย่อก็เลยมองกันว่า
อืม
โอ้ มีโอกาสที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อือฮึเพราะว่าเมื่อเช้าดูเฟดวัตทูนี่โอ้โหขึ้นไปหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับ
อืม ใช่ หกสิบเจ็ด ค่ะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ถ้าเทียบจากเมื่อวาน เมื่อวานยัง หกสิบ อยู่เลย วันนี้ หกสิบเจ็ด
อ่าฮะ
ถือว่าเร็ว
อ่าฮะคุณวิโรสินีมองมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนจะจะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าดูจากโพลของตลาดเงิน ตลาดเงินเราจะไปดู ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู เนอะ เพราะว่ามันเป็นตลาดเงิน
อืม
ตลาดเงินเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักลงทุนทั่วไปที่เข้าไปดูได้นะคะเราก็เลยเชื่อว่ามีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเหมือนกันที่จะลด
ครับ
ห้าสิบ basis point
อือฮึ
แต่ทีนี้การเบสแบบนี้มันมีข้อเสีย ถ้าออกไม่ถึง ห้าสิบ ราคาจะเท ถึงแม้ว่าจะลด ยี่สิบห้า basis point
อืม
ก็ตามนะคะ
อือฮึอือฮึเอ่อราคาออกขึ้นมาทำ all time high สองวันติดแล้วคุณวิโรสินีโอกาสจะไปถึง สองพันหกร้อย ก่อน FOMC มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
ก็มีโอกาสนะคะ เพราะตอนนี้เขามี pattern ส่วนตัว pattern เฉพาะตัวเนี่ยใน
อืม
time frame ราย หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็คือ diamond เนาะ ตอนนี้เขายังไม่ได้เลือกชัดเจนว่าเขาจะเป็น
อืม
bullish diamond หรือว่า bearish diamond ถ้า bullish เนี่ยเขาจะย่อแค่เนี้ย สองห้าเจ็ดแปด ตรงนี้แหละค่ะ ย่อแค่เนี้ย แล้วขึ้นไปจะเบรก สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง เพื่อชูดขึ้นไป
อืม
สองพันหกร้อยสิบสี่ เหรียญ ก็คือขึ้นทะลุ สองพันหกร้อย อ่ะ ก่อนที่จะมีเฟดพรุ่งนี้
อือฮึเพราะฉะนั้นในในช่วงก่อนก่อนถึงเฟดนี้ต้องทำไงย่อบายเหมือนเดิมอะครับหรือว่าไงครับ
ยังเป็นน้ำหนักย่อบายค่ะ แต่ว่าอาจจะเข้าไม่เยอะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเฟดจะตัดสินใจ ยี่สิบห้า basis point หรือ ห้าสิบ ถ้าสมมติว่าเฟดตัดสินใจ ห้าสิบ basis point อ่ะ ก่อนที่จะมีการแถลงของคุณพอเวลตอนตีหนึ่ง ทองมันจะขึ้นไปก่อนเลยเท่ากับว่าถ้าเขาจะลด
อืม
ห้าสิบ จริงๆ เราจะกระโดดขึ้นรถมันก็ไม่ทัน เพราะราคามันจะไล่ขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายแหละ
อืม
ที่เราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะเชื่อ ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ ถ้าเราเชื่อ ห้าสิบ เราก็ขึ้นรถไปตรงเนี้ย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ
อือฮึแล้วไป
อาจจะหย่อนมาหน่อยที่ เจ็ดหนึ่ง เป็นแนวถั่ว แต่เข้าไม่เยอะ เข้าไม่เยอะนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เผื่อเอาไว้ ห้าสิบสี่ สองห้าห้าสี่ เป็นจุดที่สอง
อืม อือฮึ
เผื่อเปอร์เซ็นต์ เผื่อเปอร์เซ็นต์การคาดการณ์เขาลดลง เขาจะหย่อนลงมาก่อนที่จะมีเฟด
อือฮึแล้วไปวาง ที พี แถวไหนครับ
ที พี ถ้าลดดอกเบี้ยจริงๆ แล้วลดได้ ห้าสิบ เขาคงไปไกลกว่า สองหกหนึ่ง หนึ่งสี่ ค่ะ เราจะแบ่ง
อือฮึ
ที พี ก็ได้ เราจะแบ่ง ที พี เป็น สองหกศูนย์หก หนึ่งจุด สองหกหนึ่งสี่ หนึ่งจุด หลังจากนั้นค่อยปล่อยโฮ
อือฮึมีโอกาสไปได้ไกลแค่ไหนครับ
ถ้าลด ห้าสิบ จริงๆ คิดว่าจะไปติดแนวต้านในแถว สองพันหกร้อยสามสิบ เหรียญนะคะ
อืมอือฮึอือฮึคราวนี้ผมถ้าเกิดมองคุณโพสิเองเหตุผลอะไรที่เฟดจะลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้บ้าง
เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อเขาลงมาที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืมนี่คือนี่คือประเด็นประเด็นประเด็นหลักเลยใช่ไหม
จากเดิม ใช่ เป็นประเด็นหลักเลยค่ะ จากเดิมก่อนหน้านั้นน่ะมันก็มี มัน มันจะมีแวบๆเนอะ เดี๋ยว เดี๋ยว ยี่สิบห้า basis point เดี๋ยว ห้าสิบ basis point ทั้งที่ตอนนั้นเงินเฟ้ออะแค่ต่ำกว่า
อาใช่ๆๆ
สาม เองนะ สองจุดเก้า แวบห้าสิบ
อืม
ก็มาแล้ว คราวนี้เป็น สองจุดหก มันก็เลยมีความแวบมาเยอะขึ้น เยอะขึ้นนะคะ แล้วประกอบกับเทรนด์ที่ผ่านมาเนี่ย ย่อแล้วขึ้น ย่อแล้วขึ้นตลอด มันก็เลยเป็นการสร้างกระแสเหมือนคนตื่นทองอะ
อา
กลัวว่าถ้าเกิดขายไปแล้วเดี๋ยวซื้อไม่ได้ แล้วถ้าเกิดไม่ซื้อเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นรถ
อืม
อย่างเงี้ย ก็เลยรันราคาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วความเห็นแบบเนี้ยมันเป็นสร้างความเคยชินอะ พอสร้างความเคยชินปุ๊บเกิดการ
อือฮึ
bias เขาเรียกว่าการ bias ในเชิงความคิดอะ
อา
จะ ห้าสิบ หรือไม่ ห้าสิบ ไม่รู้อะ แต่ bias ไปแล้วว่าฉันต้องมีของ
<chuckles> ครับ <chuckles> อือฮึซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดพลิกล็อกขึ้นมาก็โกลาหลเหมือนกันเปล่าครับ
ทีนี้เราแบ่งโซนค่ะ แบ่งโซน คืออย่างน้อยเขาก็ลดดอกเบี้ย เอาแค่ว่าลดกับไม่ลดแล้วกันถ้าไม่ลดเทรนด์มันจะทิ้งรุนแรงแล้วยังไงเทคนิคมันต้องเสียอยู่แล้วแต่ถ้าลดเนี่ย
อาอาๆครับ
ต่อให้จะเป็นลด ห้าสิบ basis point ลด ยี่สิบห้า basis point ถ้าลด ยี่สิบห้า จะลงแล้วค่อยขึ้น แต่ถ้าลดห้าสิบ
อืม
ก็คือมันจะไม่ลงอะ มันจะขึ้นไปเลย
มันจะไปเลยอืม
ใช่ มันจะไปเลย เพราะฉะนั้นเราทั้ง ทั้งสองอย่างโอกาสที่จะลดมันมีสูงอยู่แล้ว
ครับ
มันก็จะมีแค่ขึ้นไปเลยกับลงแล้วค่อยกลับมาขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบ่งไม้เอาแล้วกัน ไม่ว่าเขาจะออกอะไร สุดท้ายเขาจะต้องกลับมาขึ้นน่ะ
อือฮึแล้วถ้าเกิดว่าลดแค่
อืม
ศูนย์จุดสองห้า มันจะลงมาแถวไหนก่อนครับ
ถ้าเป็น ศูนย์จุดสองห้า มันมีโอกาสที่จะลงไป สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
อ๋อก็ไม่ลึกนะครับ
ยี่สิบเจ็ดเนี่ยลึกสุด
ก็ไม่ลึกนะ
ไม่ไม่ไม่ลึก ไม่ลึก เพราะสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้เบ็ตร้อย อย่าลืมว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มองว่าห้าสิบ
อา
ยังมีคนอีกประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่มองว่าลด ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นการเข้ามาอยู่ในจุดจุดเนี้ย ไม่ได้เข้ามาทั้งหมด ไม่ได้ all in ด้วย
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาลงอ่ะ มันจะมีแรงซื้อเข้ามา เออ สุดท้ายก็ลดอ่ะ
อืมเข้าใจครับอือฮึก็ก็ก็คือก็คือก็อย่างงี้ไอ้ตรงไอ้ตรงถ้าเกิดว่าไอ้ตรง ศูนย์จุดสองห้า ตรงแถวที่คุณวริศบอก สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตรงนี้เป็นจุด เอส แอล ไหมครับหรือว่าไงครับ
เอ่อ ถ้า ถ้าลด ยี่สิบห้า basis point จริงๆ อาจจะลง ห้าสี่ แล้วก็ลง สองห้าสองเจ็ด เอส แอลคือ
อา
สองศูนย์ กรณีที่สิบห้า
อ๋อ
basis point ถ้าหลุด สองศูนย์ เทรนเทคนิคก็จะเสีย แล้วพอเทคนิคเสียคนก็จะมาประเมินว่าไอ้รอบหน้าจะเป็นยังไงล่ะ พอรอบหน้าจะเป็นยังไงมันจะ panic ลงไปก่อน เราต้อง cut loss ไว้ก่อน
อืม โอ้โฮ ก็ ก็ ก็ยากเหมือนกันนะคุณวศินครับ เพราะว่ากรอบ กรอบตัว เอส แอล ถ้าเกิดว่าเข้าตอนนี้เลย เจ็ดสิบแปด ถ้าไป เอส แอลยี่สิบ
ค่ะ
ก็ โอ้โฮ ก็กว้างเหมือนกันนะ ถูกไหมครับคุณวศินี
กระจายไม้ค่ะ ถ้าเกิด pattern เนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆ ถ้าวันนี้ช่วงเช้าช่วงกลางวันเนี่ย เจ็ดแปด เขายืนได้ ให้สังเกตว่า
ครับ
เก้า เก้าสิบสอง ถึง เก้าสิบห้า เนี่ยเขาเบรกได้ไหม ถ้าเบรกได้เราโฮ แปลว่าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ อ่ะ เขาอาจจะเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะว่าอย่าลืมนะว่าการเบรกแบบนี้เขาจะมีการปรับใกล้ๆ วันนี้ปรับ ระหว่างวันเดี๋ยวเขามีการปรับอีกว่าเปอร์เซ็นต์จาก หกสิบเจ็ด มันจะเพิ่มขึ้นไปไหม ช่วงเที่ยงคืนก็จะปรับอีก
อืม
ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้น คนที่เขาถืออยู่เขาจะไม่ปล่อยพอเขาไม่ปล่อยปุ๊บคนที่ไม่ได้ถือเขาอยากจะเข้ามาอีกอะราคามันจะดัน เพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆ ถ้าเข้าไปแล้ว เก้าสิบห้า ผ่านได้ถือต่อ ถ้าเข้าไปแล้ว rebound แค่ เก้าสิบสอง ไม่ผ่านขายออก แล้วเราจะมาเข้าใหม่ที่ราคาต่ำลง แล้วต่ำลงมันก็จะมี
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย rebound ได้แค่ แปดสิบห้า ไม่ผ่านก็ต้องขายออก แล้วเราจะมาเข้า เข้าเพื่อถือเลยคือ ห้าสิบสี่ แล้วก็ สองเจ็ด ห้าสิบสี่ สองเจ็ด
อืม
ทีนี้เราบอกว่า เออ ทำไมแนวรับมันห่างแล้วเอา stop loss มาคั่นได้ไหม คั่นได้ คั่นได้ ถ้าเกิด base based on ว่าถ้าเขาจะลด ห้าสิบ basis point แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่นักลงทุนจะมีความลังเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
อารมณ์มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งตอนเลย
ครับ
เหนือ สองห้าห้าสี่ ขึ้นไปคือมีโอกาสลด ห้าสิบ ต่ำกว่า สองห้าห้าสี่ ลงมา มีโอกาสลด ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเอา เอส แอล มาคั่นก็ได้
อืม
เราจะคั่นไว้ตรง สี่ห้า ก็ได้ สมมติว่าซื้อแค่ ห้าสี่ คั่นไว้ สี่ห้า หรือ สี่แปด เอส แอล คั่นตรงนั้นไว้ก่อน
อือฮึ
ถ้าหลุดลงมาจริงๆ ค่อยมาเข้ามา ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ เอส แอล ยี่สิบ เฉพาะตัวเขา
อ๋อ โอ้โฮ อย่างงี้ต้อง ต้อง ต้องวางแผนดี ๆ นะคุณ <unintelligible> ถูกไหมครับ เพราะว่ามันจะวางแผนกันกรอบกว้าง ๆ เลยก็ไม่ได้เหมือนกันถูกไหมครับ?
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ กรอบกว้างๆไม่ได้ เพราะกับบางคนแบบพอร์ตแน่นน่ะ เขาทำไม่ได้อยู่แล้ว
อืมๆ
เขาจะ เขาจะยอม cut loss แบบผิด ผิดจุดอะ แล้วสุดท้ายพอราคามันขึ้นไม่กล้าไล่แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ก็แบ่งกรอบดู manage เงินดีๆ ว่าเราพอแค่ไหน ถ้าเกิดเราพอแค่ เจ็ดสิบแปด มาถูห้าสิบสี่ เจ็ดสิบเอ็ด ไม่ต้องเข้า เพราะยังไงสุดท้ายแล้วถ้าเขาไม่หลุด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด ก็รอด
อืม เข้าใจครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยคุยด้วย คุณวศินี คุณวศินียังบอกว่า
ค่ะ
ยัง ยังคิดว่ายังแค่จุดส่ง จุดศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า ในเดือนนี้
ใช่ใช่
ตอนตอนนี้ ตอนนี้ยัง ยัง ยังความยืนยันความคิด คิดเดิมไหมครับ หรือว่าตาม ไหลตามไป ศูนย์จุดห้า แล้วเหมือนกัน
จริงๆใจยังคิด ยี่สิบห้า basis point เหมือนเดิม
อื
แต่ทีนี้ว่าพอตลาดเบสมาแบบเนี้ย
มๆ
เราก็ต้องไปตามกระแสตลาดด้วยเหมือนกัน
<chuckles> ครับ ครับ อือฮึ
แต่ก็มีแผนว่า
อา
อะ ถ้าเกิดลงมา ศูนย์จุดสองห้า จริงๆ ลด ศูนย์จุดสองห้า จริงๆ ยังเข้าได้ไหม ตลาดเบสว่าก็ยังเข้าได้ แต่เข้าลึกไง มันจะลงไป
อืม
มันจะลงไปลึกอะ แต่ถ้าเกิดตลาดเบส
อือฮึ
ห้าสิบ แล้วเราไม่เข้า แล้วเราไปไล่ตอนที่เขาโดดเกิน
อืม
สองพันหกร้อย ไปแล้ว gap ข้างบนมันเหลือน้อย
อา ไม่คุ้มเนาะ
เพราะอย่าลืมว่าตลาด bet ไปแล้ว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อา ๆ เข้าใจครับ เข้าใจครับ อ๋อ ก็ต้อง ก็ต้อง จุดนี้ก็ต้องวางแผน แต่ผมว่า โอ้โฮ การบริหารเงินนี่ถือว่าสำคัญเลยนะครับคุณวิโรสินี ตลาดแบบนี้ถูกไหมครับ
รอบ ใช่ รอบนี้สำคัญมาก รอบนี้คิดว่าผันผวนเลย เพราะว่าตลาด bet มา คือมันมีความแตกต่างอะ มันไม่เหมือนกับทุกรอบที่ผ่านมา อ่า bet เก้าสิบ ลงลด ยี่สิบห้า หรือขึ้น ยี่สิบห้า ส่วนใหญ่ ซี เอ็ม บี Fed Watch ทู ไม่เคยพลาดเนาะ
อ้อ ใช่ ๆ อะฮะ
ไม่ ไม่เคยพลาดเลย ถ้าดูตาม ตามโพลที่ผ่านมาไม่ว่าจะลดดอกเบี้ยหรือขึ้นดอกเบี้ยหรือคงดอกเบี้ยเนี่ยไม่เคยพลาดเลย ซึ่งรอบนี้ก็แปลก เพิ่ง เขาเพิ่งจะมาปรับเปอร์เซ็นต์ใกล้ๆเองอะ
อืม ถูก
ใกล้ๆ แค่ผ่านแค่ตัวเลขเงินเฟ้อมาแค่ตัวเดียวนะ สองจุดหก
ครับ อือฮึ ใช่ ๆ ผมเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วยังอยู่ สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด อยู่เลยเนาะ
ใช่ เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ยังน้อยมากๆเลย ส่วนใหญ่จะไป bet ยี่สิบห้า แล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อวานกับวันนี้เปลี่ยนแตกต่างกันอีกเกือบ
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ เอ๊ ผมเลย ผมเลยถามคุณวิโรสินีว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมตลาดอยู่ดี เอ๊ะ ตลาดกลับมา bet ค่อนข้างจะแรงเลยนะว่า ว่า ว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะเป็นไปได้มาก ผมเลยจะถามคุณวิโรสินีว่า เอ้ย มันมีปัจจัยอะไรเข้ามาหรือเปล่า ตอนนี้ที่มันแทรก เข้ามาแทรกได้ถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนเพิ่มไปมากถึงขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย
กับอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่อง บี โอ เจ สัปดาห์นี้เราจะมีการประชุมเฟดเนอะ
อา
บี โอ อี แล้วก็ บี โอ เจ
ครับ
บีโอ อี เราไม่ได้ให้น้ำหนัก เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็น่าจะคง แต่ว่า บี โอ เจ นี่แปลกมาก ปกติเนี่ย ค่าเงินเขามันจะสวิงผันผวนใช่ป่ะ ก่อนที่จะมีการประชุมเฟดอะ
อืม
ถ้าเขามั่นใจ ถ้าเขามั่นใจว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย เขาไม่ต้องดำเนินการอะไรก็ได้ อย่างเช่นเขาจะต้องที่ผ่านมาเขาจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อืม
เพื่อดึงค่าเงิน
ครับ
หรือไม่ก็ไปลดการซื้อพันธบัตรลง
อืม
แต่รอบเนี้ยเขาประกาศเหมือนเป็นการคาดการณ์ส่วนใหญ่คาดการณ์เกือบร้อยนะว่าจะคงดอกเบี้ย
อืม
แล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงการซื้อพันธบัตร แปลว่าเขาเชื่อมั่นมากว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย
อือฮึ ลดแรงด้วยใช่ไหม ผมเห็น ผมเห็นเงิน เงินเยนก็สวิงแรงเหมือนกันนะครับ เมื่อวานมานี้ตรงนี้
ใช่ใช่เงินเยนสวิงใช่เงินเยนสวิงแรงค่ะสวิงแรง
ใช่ไหมครับ อ๋อยังยัง
มันมันผกผันกันเพราะว่าเขารอมานานแหละ
อ๋อ ก็เลยทำให้ดอลลาร์ฟื้นยากเลยงานนี้ถูกไหม
ใช่ถูกต้องค่ะ
อืม แล้วทองไทยล่ะครับ
ทองไทยบาทกับดอลลาร์เนี่ยก็ผันผวน
อืม
ผกผันกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองทองขึ้นค่าเงินบาทก็จะแข็งค่าแต่ว่าราคาทองไทยมันจะติดต้าน
ครับ
สี่หมื่นเก้าร้อย ถ้าทะลุผ่าน สี่หมื่นเก้าร้อย ไปไม่ได้ก็ยังเป็นโอกาสดีนะให้ย่อเพื่อขึ้นสำหรับคนที่มีของอยู่แล้วก็ยังถือต่อนะเพื่อจะลุ้นว่า สี่หมื่นเก้าร้อย นี่เขาผ่านเปล่าถ้าเกิดผ่านไปได้แบ่งตอนอีกครึ่งบนน่ะคือ สี่หมื่นสองพัน
อืม
ปลายทางแล้วก็จุดล่างของ
อือฮึ
สี่หมื่นสองพัน มันจะแบ่งเป็นกรอบอย่างนี้กรอบคือ สี่หมื่นเก้าร้อย กับฐานข้างล่างที่เราเคยคุยกัน สามเก้าหกร้อย
อืม
ตอนนี้ยกมาเป็น สี่หมื่น สี่หมื่นถึง
อา
สี่หมื่นเก้าร้อย นี่คือหนึ่ง หนึ่งท่อน
ครับ
หลังจากทะลุ สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ อีกท่อนหนึ่งคือปลายทางคือ สี่หมื่นสองพัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้เราทำแค่ว่าถ้าเขา rebound ไม่ผ่านเราจะขายออกและถ้าเกิดเขาย่อเราจะซื้อแต่
อืม
low มันจะยกขึ้น
อือฮึ นี่ นี่คือมาอยู่กรอบ กรอบ กรอบกรอบล่างช่วงปลายๆแล้วใช่ไหมครับ
ต้อง ใช่ กรอบล่างช่วงปลายค่ะ กรอบล่างช่วงปลายแล้ว
อือฮึอือฮึถ้าเกิดว่าขยับผ่านได้ก็จะไปเล่นกรอบบนละถูกไหมครับ
ใช่ ก็จะไปเล่นกรอบบน ก็จะ ก็จะคนที่ไม่ได้เข้ารอการ break confirm การเบรกก็จะได้เป็นซื้อกรอบล่างช่วงบน แต่กรอบล่างช่วงบนสูงกว่าตรงนี้นะ
อือฮึ
สูงกว่าราคาตรงนี้
อืมๆราคาทองไทยณปัจจุบันเองมันมีความสัมพันธ์กับไอ้ตัว Gold Spot ที่ขึ้นกับดอลลาร์กับเงินบาทไหมครับหรือว่าเงินบาทยังแข็งค่ามากกว่าปกติอยู่เลยทำให้ราคาทองคำไทยไปได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไร
คิดว่ามีความสัมพันธ์นะ เพราะช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า
โอเค
spot เขาขึ้นบาทอ่อน อันเนี้ยไม่สัมพันธ์อยู่แล้ว
อาๆๆๆๆ
spot ขึ้นบาทอ่อน แต่ว่าอันเนี้ยคือ spot ขึ้นแล้วบาทแข็ง แล้วก็มาชดเชยกับช่วงที่ว่า
อืม
spot ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วบาทอ่อนอยู่ช่วงหนึ่ง
อา
อันนี้คือชดเชยกัน คิดว่ามีความสัมพันธ์ค่ะช่วงนี้
อืม แล้วแล้วบาทบาทบาทนี่ถือว่าแข็งเกินไปไหมครับ
ถ้าเทียบกับภูมิภาคก็ไม่แข็ง
อืม ไม่แข็งแล้วนะ
ไม่แข็งเกินไป ใช่ ไม่แข็งเกิน
อาๆไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่บาทค่อนข้างแบบโอ้โฮแข็งค่ามากๆเลยต่อให้ Gold Spot ไปแค่ไหนก็ทองไทยก็ยังติดอยู่ตรงสี่หมื่นสี่ร้อย สี่หมื่นห้าร้อยอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ ช่วงก่อนหน้านี้ตอนนั้น spot ยังไม่ได้สูงขนาดนี้ แต่บาทแข็งลงมาเร็ว
อา
ช่วงนั้นน่ะ อันนั้นผิดปกติ แต่ตอนนี้คือ
อา
spot ขึ้น บาทแข็ง แต่แข็งเริ่มน้อยลง เพราะไปชดกับช่วงที่แข็งเร็ว ช่วงนั้น
อืมอืม
ถือว่าไม่ผิดปกติ
อือฮึตอนนี้ก็คือมารอกันแถวไหนอะครับถ้าเกิดว่าจะย่อลงมาอีกรับแถวไหนดีครับ
จะมี สี่หมื่นหกร้อย ถึง ห้าร้อยห้าสิบ เป็นจุดแรก สี่หมื่นสี่ร้อย
อะฮะ
สี่หมื่นสองร้อย สองร้อย เนี่ยเรา spare ไม้เผื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะ
อืม
สองห้าสองเจ็ด ถ้า สี่หมื่นสี่ร้อย ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
ก็จะเป็นจุดรับเฉพาะสำคัญของ Gold Spot ค่ะ
อือฮึแล้วข้างบนครับ ที พี แถวไหนครับ
ถ้าข้างบนให้รอขาย สี่หมื่นเจ็ดร้อย กับ สี่หมื่นเก้าร้อย ถ้าผ่านได้ ถ้า ถ้าเรากังวลว่า เอ้ย จะผ่านหรือไม่ผ่าน เพราะมันช่วงปลายของกรอบล่าง ถ้าเรากังวลเราขายไปก่อน แต่ถ้าเกิดเขายืนได้เราต้องกลับมาซื้อใหม่
อืม
แต่ราคาสูงขึ้น แต่จะชัวร์กว่า
อือฮึ อือฮึโอเคยังไงก็ไฮไลต์สัปดาห์นี้ก็คือประชุมเฟดพุธนี้แน่นอนเนาะน่าจะชี้น่าจะชี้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 หน้าชี้หลังได้พอสมควรนะคุณโรซี่ถูกไหมครับ
<chuckles> อืมได้ชัดเจนเลยค่ะ
ว่าจะไปต่อ
ชัดเจนเลย
โอเคได้ครับขอบคุณครับคุณโรซี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างคุณวิโรสินีบอกแล้วครับในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ต้องจับตาการเคลื่อนไหวของราคา gold spot อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าตอนนี้เองมีการคาดการณ์กันว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มากขึ้นแล้วนะครับทำให้ราคาทองคำยังคงแกว่งตัวระดับสูงและเกิดหากราคาย่อมาแถว สองห้าเจ็ดศูนย์ สองห้าเจ็ดห้า สองห้าเจ็ดแปด อาจจะเป็นจุดที่ต้องขึ้นรถเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปรอผลแล้วก็เฟดประกาศลด ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงๆราคาอาจจะพุ่งไปแรงเลยก็ได้นะครับเพราะไปไล่ซื้อคงจะไม่ค่อยทันแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังตอบประเด็นที่เฟดจะลดลงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดออกมาแนวนั้นจริงราคาทองคำจะย่อตรงลงมาก่อนนะครับแถว สอง ห้าห้าศูนย์ ก่อนจะพุ่งตัวกลับไปแรงนะครับเพราะว่ายังไงซะทองคำก็ยังได้แรงหนุนจากการที่เฟดลดดอกเบี้ยอยู่ส่วนทองไทยตอนนี้เงินบาทก็เดินสวนทางกับดอลลาร์อย่างชัดเจนนะครับทั้งนี้หากว่าทองไทยยังขึ้นไม่ผ่านทะลุ สี่หมื่นเก้าร้อย แนะนำแบ่งขายออกบางส่วนนะครับแล้วก็รอให้ย่อตัวออกมาแล้วก็ค่อยเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งแนวโน้มยังไปต่อได้นะครับถ้าหลุดกรอบ สี่ศูนย์เก้าห้าศูนย์ ไม่ได้ทองคำจะขึ้นไปเล่นในกรอบบนแล้วนะครับเหนือ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทเป็นต้นไปและนี่คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ